15 minutes later. 20 minutes later.
โอ้ย ถ้าสงกรานต์มันจะลำบากขนาดนี้ อยู่บ้านแล้วเล่นเกมก็ enjoy กับอีเวนต์ต่างๆ ได้ นี่เลย NIKKE 1.5 ปี ช่วงนี้เขามีกิจกรรมและเนื้อหาสำคัญต่างๆ มากมาย ทั้งมีตัวละครใหม่อย่างคราว NIKKE ระดับ SSR สายป้องกันถึกจัดๆ ตัวเธอนั้นน่ะเป็น pilgrim พเนจรบนผิวโลก และก็สร้างอาณาจักรของเธอเอง คิดว่าตัวเองน่ะเป็นเชื้อพระวงศ์และ NIKKE คนอื่นๆ เป็นเหมือนประชาราษฎร์ของเธอ ดังนั้นถ้าเธอคิดจะปกป้องใครแล้วก็เธอจะปกป้องพวกเธออย่างสุดกำลังเลยล่ะ ตามมาด้วยน้องกิโล NIKKE ระดับ SSR เช่นกัน รับฟรีได้แค่ช่วงอีเวนต์นี้เท่านั้นนะ แล้วก็รับได้ไปจนปลด limit break 3 ดาวกันไปเลย ตัวน้องกิโลนะครับเป็น NIKKE ที่ขาดความมั่นใจ แล้วก็ต้องการที่จะพึ่งพาคนอื่นเป็นอย่างมาก ผู้บัญชาการอย่างพวกเราก็จะต้องดูแลเธอให้ดีๆด้วยนะ ส่วนเนื้อเรื่องในรอบนี้นะครับ เราก็จะไปเจาะลึกเกี่ยวกับอาณาจักรคราว ปราสาทพำนักของทีม White Spirit พวกเธอนั้นได้ทำกิจวัตรเก็บเศษเหล็กและบำรุงรักษากำแพง ป้องกันปราสาทเหมือนทุกๆวัน แต่และแขกที่ไม่ได้คาดคิดก็ก้าวเข้ามาในอาณาจักร ซึ่งผู้บัญชาการอย่างเราๆเนี่ยก็จะได้เห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อไปนี้ด้วยกันนะครับก็อย่าลืมไปโหลดกันได้เลย